ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้วหรือว่าเรื่องมุกน้ำจืดที่รูปทรงมันประหลาดจังเลยแบบมันไม่ได้กลมๆเหมือนเพื่อนทุกอันแบบคนอื่นก็อาจจะคิดว่ามันไม่สวยถ้าเทียบกับมุกน้ำเค็มอย่างเงี้ยเฮ้ยมันอาจจะไม่เคยมีใครคิดว่ามันสามารถเอามาเป็น Jewery ได้หรือได้รับความนิยมอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะ add value ให้มันแล้วก็เอามันมาดีไซน์ออกแบบให้รู้สึกว่ามันใส่ได้จริงนะมันแบบไปอยู่บน body ของคุณแล้วมันก็ช่วยสื่อสารบางอย่างความเป็นตัวตนของคุณออกมา สวัสดีค่ะกอล์ฟค่ะ
สวัสดีค่ะแจมค่ะ
ค่ะเราเป็น co-founder ของแบรนด์ Sarr.rai ค่ะ
เริ่มต้นว่าชื่อมาจากอะไรค่ะ เพราะว่าข้างในลูกแก้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเกลียว
เหมือนมันมีฟอร์มของสาหร่ายอยู่
ใช่เป็นฟอร์มของสาหร่ายใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นรุ่น signature เราที่ตรงกับชื่อของร้าน เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมปกติเราก็ทำของอะไรพวกนี้แบบกุ๊กกิ๊กเองกันอยู่แล้วค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันมานาน แจมแบบ
เพราะว่าโรงเรียนเราแบบประดิษฐ์ประดอยหนักมาก
ประดิษฐ์ประดอยอะ คือ craft ไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเราอะแหละก็เป็นเหตุผลที่เราชวนเขามาทำแหละ อยากจะทำแบรนด์แบบ accessory ขึ้นมาแหละจากแบบ inspiration ในการไปทะเลของเราตอนนั้นแบบเราไปสมุยแล้วเราก็หยิบสร้อยเส้นหนึ่งที่เราอะเคยทำเองไว้เมื่อแบบสิบปีที่แล้วมั้งมาใส่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันยัง timeless อะมันเราก็ยังรักมันอยู่ยังชอบมันอยู่เรา research กันมาเยอะเนาะแบบเราใช้เวลาหลายเดือนก่อนที่จะทำเป็นแบรนด์ขึ้นมา
จริงๆวัสดุอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาทำอันนี้ตั้งแต่แรก พอไปเห็นกระบวนการของการทำวัสดุก่อนหน้านี้ที่เราอยากได้อ่ะมันก็ทำให้เราเห็นว่าเออบางอย่างมันก็แบบมีผลกระทบต่อคนทำต่อโลกด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
Product ที่เป็นเรซินในตลาดอะส่วนใหญ่มันก็เป็นเรซินเคมีเนาะซึ่งอันเนี้ยมันจะมีผลกระทบกับคนที่ทำงานกับมันโดยตรงเพราะว่าเขาต้องผสมสารเคมีเข้าด้วยกันเช่นเดียวกันกับการที่เราไม่เลือกพลอยหรือว่า
ในระยะยาวค่ะอืม
precious gem ต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันมีการทำเหมืองซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการทำเหมืองอะมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นแบรนด์เราก็เลยเลือกแก้วแทนในการที่จะทำเป็นอัญมณีในแบรนด์ของเรา
อืม
ก็มุกเนี่ยที่เราเลือกมามันถือว่าเป็น green gem เนาะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดละกันเพราะว่ามุกอ่ะมันมันไม่ใช่ซอสที่ใช้แล้วหมดไปอะค่ะเนื่องจากเราสามารถเพาะเลี้ยงมันได้ตลอด คือมุกน้ำจืดอะจะหาทรงบาโรกหรือว่า freeform อะได้ง่ายกว่า
คือถ้าเกิดว่าเห็นเออมุกน้ำเค็มแบบเห็นมุกที่เขาขายกันทั่วไปในประเทศไทยที่ขายแพงๆอ่ะก็จะเห็นว่ารูปทรงมันกลมมากแล้วก็มีสีรุ้งเยอะมาก มันก็จะสวยกันคนละแบบส่วนมุกน้ำจืดเนี่ยรูปทรงมันก็จะแบบนี้ค่ะ คือไม่เหมือนกันเลย
คือมีความไม่เท่ากัน
ใช่มีความไม่เท่ากัน
มันมีความแบบเงาบ้างด้านบ้างแบบมันมีความเป็นธรรมชาติของมันอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะแต่มันก็มีเสน่ห์ของมัน ใช่
แก้วจริงๆมันก็เป็นเหมือนเป็น material หนึ่งที่อยู่ในวัยวัยเด็กของพวกเราอะนะคะแล้วก็มันเป็น material ที่เรานำไปรีไซเคิลได้ไม่รู้จบด้วยความที่ material มันเป็นแก้วเนาะ
จริงๆรูปทรงค่ะ มันมีสองแบบที่เราเลือกกันมาก็จะมีแบบแบน
แบน แบบกลม
แบบนี้เลยใช่กับแบบกลมค่ะเริ่มแรกอะเรายังไม่อยากที่จะเริ่มการเป่าแก้วใหม่ เพราะว่าเป่าใหม่มันก็เหมือนทำขึ้นใหม่ใช่ค่ะ
ผลิตใหม่
เราก็เลยแบบว่าเลือกสิ่งที่มีอยู่มาทำก่อน
คือเหมือนที่เราวางแผนมาตั้งแต่แรกว่าทำไมเราเลือก material พวกนี้ขึ้นมาเรามองยาวถึงว่าวันหนึ่งอะลูกค้าเบื่อจิวเวลรี่เราแล้วอะจะเอามันไปไว้ที่ไหน จะทิ้งมันที่ไหน เอากลับมาให้เราได้ค่ะเพราะว่าเราจะเอามันไปไว้ในที่ที่ถูกที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบทุกๆอย่างอะถ้ามันอยู่ถูกที่มันก็จะไม่เป็นขยะค่ะ ด้วยความที่เราไม่ได้สั่งผลิตลูกแก้วใหม่มันก็เลยไม่สามารถกำหนดไซส์ได้ว่ามันจะต้องเหมือนกันเป๊ะทุกอันมันก็จะมีความไม่เท่ากันไม่สมบูรณ์ต่างๆซึ่งนั่นแหละก็คือเป็นงานยากของช่างที่เขาจะต้องทำต่อด้วยความที่เขาเป็นช่างที่เรารู้สึกว่าเราสนิทใจต่อกันแล้วเขาก็ดีกับเรามากอะนะคะในการคราฟเงินต่างๆบางทีช่างก็สอนเราทำด้วยนะ
มันจะมีความยากอยู่ ถูกต้อง อือหือ ใช
แบบให้เราแบบมาทำเองถ่ายทอดวิชาให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยิ่งยึดถือเรื่อง
่
fair wage เป็นหลักว่าแบบเราจะไม่ต่อราคาหรือว่าอันไหนที่เราเราไหวเราก็คือไปอันไหนไม่ไหวคือเราก็บอกตรงๆแต่ว่าเราจะไม่แบบต่อหรือกดราคาเขา ในไบเบิลเนี่ยมันก็จะถูกระบุว่าสาหร่ายเนี่ยเป็น food from God คือเขารับอาหารจากแค่แสงแดดก็คือแสงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็เขาก็สามารถ produce เป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นทั้งบ้านให้กับสัตว์ทะเลได้เหมือนมันรักษาสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม
ใช่ แบรนด์เราค่ะตอนนี้เราทำอีกขาหนึ่งด้วยก็คือพยายามทำแคมเปญขึ้นมาค่ะคือแคมเปญของเราก็จะเวียนไปเรื่อยๆอย่างที่เราเคยทำมาแล้วก็คือแคมเปญบ้านปูเนาะเราก็ไปเห็นเนาะว่าแบบเออตอนนี้มันมีปัญหาของปูเสฉวนในประเทศไทยอยู่ค่ะว่ามันลดจำนวนลงใช่เพราะว่าเขาไม่มีบ้านเราเอาเปลือกหอยมาจากร้านต่างๆร้านซีฟู้ดต่างๆใช่ค่ะที่มันเป็นขยะไปแล้วเราก็เลยเอาขยะตรงนี้มาทำมาล้างมาทำความสะอาดสุดท้ายแล้วเราก็ได้เอาไปเอาไปให้เขาเนาะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เขาไม่มีบ้านอะแล้ว ขยะเปลือกเออ ปล่อย อืม อะไรที่ทำให้เรายังไปต่อกับธุรกิจนี้แม้ว่ามันจะมีปัญหาหรือ struggle มากมายระหว่างทางเนาะคือเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตของเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันได้สร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคมจริงๆเรามองว่ามันเป็นเทรนด์แหละที่กำลังมาแหละคนรุ่นใหม่ๆเองอะคือเขาเริ่มโตมาในสิ่งสภาพแวดล้อมที่มันแย่ลงแย่ลงอะนะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะจุดประกายอะไรบางอย่างให้เขาได้เข้ากระโดดเข้ามาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น business ทุก
ได้ อืม
business มันก็มีความลำบากของมันแล้วก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันมาด้วยความตั้งใจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรักมันอะเอาจริงๆ
ใช่ใช่แล้วเราก็แบบ
อืม
ได้ทำอะไรเพื่อสิ่งรอบตัว มากขึ้น
บ้างอ่ะ
ใช่บ้างคือมันอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าคือเราก็เป็นส่วนช่วยในตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ได้ลงมาทำตรงนี้
เออ